สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ หนาวนี้เราก็ต้องกินข้าวจี่นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ย่าหนิงทำข้าวจี่นะคะ นี่ค่ะ ทำข้าวจี่ใส่ไข่ก่อนนะคะ ทำข้าวจี่แล้วก็ทำมะขามแช่อิ่มไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ แกะมะขามแล้วก็แช่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ย่าไปขึ้นได้ 13 กิโลนะคะ พอทำเสร็จนะคะ แกะเสร็จนะคะ ก็ได้แค่นี้แหละค่ะ นี่ค่ะ หอมปุ๊บแล้วนะคะ แช่อิ่มก่อนนะคะ 1 คืนนะคะ แช่น้ำเชื่อม 1 คืนนะคะ พรุ่งนี้เราจะมากินกันนะคะ พรุ่งนี้เราจะมาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ย่าจะชิมให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ต้มน้ำหวานอยู่นะคะ ต้มน้ำเชื่อมนะคะ ตัวนี้ก็พรุ่งนี้ค่อยแกะนะคะ วันนี้แกะได้น้อยนะคะ ก็ไปซื้อถุงนะคะ ไปที่สกลนครเต่างอยนู่นแหละค่ะ ไปซื้อถุงมาเพื่อจะทำแพ็คนะคะ แล้วก็ทำน้ำเชื่อมด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็จี่ข้าวจี่ก่อนนะคะ จะจี่ข้าวจี่ใส่ไข่นะคะ นี่ก็คือไข่นะคะ วันนี้ก็เมื่อวานนี้แหละเก็บไข่ได้ 1 ฟองนะคะ นี่ จะทำข้าวจี่ใส่ไข่ ข้าวจี่ใส่ไข่นะคะ เย็นนี้นะคะ เมนูข้าวจี่ใส่ไข่นะคะ หอมๆแล้ว เดี๋ยวก็เราทำให้เหลืองอ่อยๆ สีเหลืองก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไข่นะคะ พอใส่ไข่แล้วก็พลิกนะคะ เสร็จแล้วเราก็กินได้เลยนะคะ สองก้อนกับน้องนาจานะคะ คนละก้อนนะคะ ไม่เอาใส่ไม้นะคะ ใช้พริก ใช้ไม้ปิ้งย่างเอาเลยนะคะ ก็ค่ำแล้วนะคะ ตะวันลับแสงแล้วนะคะ ตอนนี้ พอดีนะคะ ย่าก็ไปที่สกลนครนะคะ ไปซื้อถุงนะคะ แล้วก็ไปซื้อน้ำตาล ซื้ออะไรมั่ง ซื้อถังนะคะ ก็ซื้อถังมั่งนะคะ นี่ มา ทำ มะขามแช่อิ่มนะคะ พรุ่งนี้จะนั่งกินมะขามแช่อิ่มให้ FC ดูนะคะ ค่ะ ถ้ามันอร่อยนี่ นั่งกินหมดเลยนะ ชาจานหนึ่งนะคะ 1 กิโลนะคะ คงหมดนะคะ ย่าจะกินโชว์ให้ดูนะพรุ่งนี้นะ มาคอยดูนะคะ มะขามแช่อิ่มนะคะ จะอร่อยขนาดไหนนะคะ ก็มะขามฝักใหญ่นะคะ ฝักใหญ่มากเลยนะคะ เนื้อมะขามเยอะนะคะ แกะเผื่อจะได้นะคะ ว่าจะลวก แต่เขาบอกว่าลวกไม่อร่อยนะคะ ย่าก็เลย แกะเป็นฝักสดๆดูนะคะ แต่แกะฝักสดๆนะคะ มันช้ามากเลยนะคะ ใช้เวลาคง 2 วันก็คงไม่เสร็จนะคะ นี่ต้องใช้วิธีลวกเหมือนเดิมนะคะ พรุ่งนี้ค่อยจะลวกนะคะ ก็ตั้งเป็นกระสอบปุ๋ยเนาะ ไปขึ้นเมื่อวานนี้ปวดหมดเลยนะคะ เอวก็ปวดขาก็ปวด โอ้โห เหนื่อยเลยนะคะ ค่ำมาก็กรีดยางอีก เอ้า เป็นยังไง เดี๋ยวไฟจะไหม้ข้าวจี่ข่อยดอกนี่ โอ้ย กำลัง กำลัง เดี๋ยวก็ได้ใส่ไข่ อีกรอบนี้ก็ได้ใส่ไข่แล้วค่ะ ข้าวจี่ใส่ไข่ร้อนๆนะคะ อาหารแลงนะคะ โอ้ย ไอ้ลาเจียวก็เหนื่อย นอนโทรมเลย วันนี้ไม่ได้ไปขึ้นเขาเนาะลาเจียวเนาะ ลงมาตั้งแต่เช้านะคะ เมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่ที่สวนยางกับย่านู่นแหละ อ้าว หลับปุ๋ยเลย โอ้ย หลับแล้ว หลับแล้ว เย็นนี้ย่าจะขึ้นไลฟ์สดนะคะ คงไม่ได้แกะมะขามแล้วค่ะ ขึ้นไปไลฟ์อยู่ข้างบน พรุ่งนี้ก็จะทำการต้มลอกเอาเลยนะคะ จะได้รวดเร็วนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่นี้ มันอีกหนึ่งกระสอบนะคะ หนึ่งกระสอบนี้แกะก็คงจะได้ถังนี้อีกนะคะ ก็คงจะได้สองถังนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ กิโลละ 150 นะคะ 50 นี้ กิโล 150 นี่คือเก็บปลายทางค่าส่งนะคะ ไม่มีค่าส่งนะคะ ไม่ได้บวกค่าส่งนะคะ ไม่รู้ค่าส่งเท่าไหร่นะคะ ต้องได้บวกค่าส่งอีก เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว ตอนนี้ก็จะใส่ไข่ก่อนนะคะ ทุกคน เตรียมที่จะใส่ไข่แล้วนะคะ ใส่ไข่ก่อนนะ เขาจะใส่กันแบบร้อนๆเลยเนาะ นี่นะคะ ก็จะใส่ไข่ก่อนนะคะ อ้าว ลาเจียวอย่ามากวนย่านะ ย่าเอาข้าวให้กินเลยนะ ลาเจียวนะ อย่ามายุ่งนะ อย่ามายุ่งนะ เอ อ้าว เดี๋ยวมันจะมายุ่ง เอาขึ้นมาตรงนี้ก่อน ต้องมาใส่กับไฟเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไข่นะคะ ข้าว ใส่ไข่ก่อนนะคะ เห็นไหมดิ ต้อง อุ๊ย ตกไปเลย อ้าว อ้าว ตกใส่ไฟเลย โอ้ยเนาะ ไข่เอ้ย ไข่ แค่นี้ก็อร่อยแล้วแหละเนาะ นี่ โอ้ย แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว อร่อยแล้ว ไม่ได้ยากหรอก พอไข่สุกนะคะ เราก็กินได้เลย นี่ โอ้ย เหลืองน่ากินแล้ว นี่ เราไปดูโฉมหน้าข้าวจี่กันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วหรือ อุ้ย เดี๋ยวเอาด้านนี้อีกก่อน ยัง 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 มันมืดเร็วจังเลย อ้าว ตรงนี้ก่อนนะ รอตรงนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ข้าวจี่มืดๆ เลยนะคะ ข้าวจี่ใส่ไข่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามคลิปย่าหนิงด้วยเด้อ ขอบคุณมากนะคะ ขอสวัสดีค่ะ